ดนตรีกับม้วนม้วนเต้ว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 ม้วนหลายนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของดนตรีก็คือน้องภูมิสินไทยนั่นเองนะครับยืมดนตรีน้องนุ่งมาใส่ในงานเด้อนะครับอ้าวสวัสดีครับพี่น้องพี่น้องกำลังรับชม YouTube ช่องปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับ คันเบิ้งแล้วนะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครต์หรือติดตามนั่นเองนะครับมื้อนี้ มีโอกาสว่างพอดีพี่น้องครับเดี๋ยวอยู่สวนอยู่บ้านนี่ละเนาะวันนี้ก็เลยสิ เตรียมแปลงใหม่แล้วครับสิลงหยังวะติ ผมลง สิลงดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวกับต้นนะอีรอก นะครับ สั่งมาจากอ่านี่ละเว็บเฮานี่ละ สั่งมาได้สี่สามสี่มื้อแล้วครับสิขึ้นล่าแล้วบ่มีเวลาปลูกดีครับ ก็บ่ได้เอาไปพึ่ง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกระเจียวขาวนะครับหรือดอกดินเพิ่นว่า แล้วก็นี่ก็หัวอีรอกกับกระเจียวแดง จักหยังเป็นหยังบัดนี้แยกบ่ออกก็สิปลูกผสมผสานกันนั่นล่ะครับเนาะให้เป็นป่าธรรมชาติให้เขาอยู่นำกันนะครับวันนี้ก็ เตรียมดินไว้แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราสิ ลงปลูกเท่านั้นเด้อพี่น้องบัดนี้ นะครับ จัด สิก้นหลุมก่อนบัดนี้พี่น้องครับมาเด้อปลูกดอกกระเจียวซอยกันบัดนี้ ครับก้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับวันนี้ก็สิได้ปลูกเด้อบัดนี้เด้อ ในความคิดผมนี่ว่าสิเอาดอกกระเจียวไว้ขอบเอาต้นอีรอกไว้กลาง หมายผู้ใดมาไหม ขี้โอ้ยยายสอน โอ้มาหอดแล้วปวดขี้ <laughs> โอ้ยเอาเอาเอาตามใจชอบ ถ้าสิออกมาเป็นดอกหยังนั่นเดี๋ยวเขาจังคันสมมุติว่าปลูกผิดเขาก็ย้ายได้ครับเนี่ยเวลาเขาแท่งยอดออกมาแล้วเขาก็โหเขาก็สามารถจัดแต่งไว้ขั้นตอนนี้ก็บ่ได้ซีเรียสแฮงดอกพี่น้อง นี่อันนี้ จักผิดจักถูก น่าจะเป็นดอกกระเจียวแดงนะครับ เพราะว่าหัวมันไข่กันอยู่ สิลงดอกกระเจียวแดง อาจจะแม่นเนาะ เอาละ เห็นได้ลูกเลย อันนี้แยกได้เลยนี่เนาะ ฝังไม่ต้องลึกมากหนึ่งหนึ่ง ความลึกกับ ดินกบประมาณหนึ่งนิ้วเพิ่นว่า ไม่รู้จะเป็นต้นอีหยัง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเด้อพี่น้องเอ๋ย ฝากละครน้ำแน่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะครับเพลงรักเจ้าพญา เลดี้ปานชำ เออเริ่มอยู่โคกอีเกิงเด้อภาพยนตร์นะครับ กสิเร็วๆนี่แหละครับ ตาเบิ่งกระแสโควิดอยู่ รอบสองกสิจางไปแล้วล่ะพี่น้องนะครับเฮาสิผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนำกัน เนาะ เอาละไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นดอกกระเจียวแดงกับต้นอีรอก กับดอกกระเจียวขาว ปลูกผสมผสานครับพี่น้องเพื่อให้มันเป็นป่าแบบธรรมชาติ ที่จริงกันธรรมชาติก็บ่ได้แถวตรงสิดอก เลียนแบบเลียนแบบธรรมชาติจักหน่อย ขึ้นล่าก็มี ถ้าน่าจะได้อยู่ ทดสอบ อ่า วันนี้ต้องขอบคุณน้องภูมินะครับมือกล้อง มือกล้องวัยรุ่น นี่ ทดสอบกล้องไม้น้ำ นี่สวยเนาะ บ่เคยปลูกจักเทื่อเด้พี่น้องนี่เทื่อแรกได้ดอกกระเจียวนี่ สิเป็นจังได เอาละ ครับพี่น้องครับ พอดีไปเห็นอ่าหัวขิงอยู่ในครัว มึงดูเพิ่นกำลังขึ้นงามบ่ เอามาลงแล้วครับ มุมนี้เป็นหัวขิง มาลงได้เนี่ยเนาะ เขาขึ้นเองหรอก ขึ้นได้ลูกเอ้ย ไปไปลงอีรอกบ่านี่ครับ ใส่ไปเลย ก็สิเอาเงาลงตัวเนาะ <laughs> ใช่ไหมน้องภูมิ
ครับ
ความน่าจะเป็นน่าจะเอารากลงนะ
ครับ
ไม่มีใครเอารากขึ้นบนใช่ไหม
ถ้าเอารากขึ้นก็ลำบากหน่อยนะ
<laughs> เอาละ เฮ้ย แต่มันยอดมันอยู่นี่มี เอาลงเผื่อเอียงๆหน่อยก็ได้ ขึ้นได้ลูกแล้วอีรอกอีรอก นี่ก็สิลงอีอ่าอีรอก เฮาสิคัดเฉพาะหัวใหญ่ๆ เอาลงเลย ที่เฮามั่นใจที่สุด นะครับ โอเคครับ มาลงกัน โอ้ รุ่นบิ๊กรุ่นบิ๊ก อ่า เนี่ย อีลอกอีลอก เห็น ฮะ อืม ปลูกแล้วล่ะครับพี่น้อง จะสิออกมาเป็นอหย่างแล้วเราก็รอเบิ่งเอาเนาะ ระหว่างดอกกระเจียวขาวกับแดงกับผสมกันอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ต้นอีรอก เอาเป็นว่าให้มัน มันสิขึ้นมาแบบใดให้มันโป่งก่อนแล้วเราก็จังค่อยยับใหญ่มันแล้วก็แต่งให้เป็นธรรมชาตินำเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับแดดก็เริ่มไล่แล้วพี่น้องขอบคุณที่พี่น้องติดตามทุกคลิปเนาะ อาจสิมีเว้นว่างกันแน่เพราะว่ากับบ่ว่างเนาะด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับ อ่าขอบคุณครับอยู่ดีมีแห้งครับ ต่อไปมองนี้สิเป็นปลาอีหลอกกับดอกกระเจียวเน้นธรรมชาติครับ ขอบคุณครับ